โอเค สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ ก็ในปีการศึกษา 2564 นี้นะครับ วิชาสังคมศึกษา เราก็จะ เรียนกันในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับภาคเรียนที่1นะครับ เราก็จะเริ่มเรียนกันในเรื่องของสังคมวิทยานะครับ แล้วก็จะมีวัฒนธรรมนะครับ หน้าที่พลเมืองที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ สำหรับเรื่องแรกวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของในศาสตร์ของสังคมวิทยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ นำเข้าสไลด์สักครู่นะครับ ก็ถือว่าอันนี้จะเป็นช่องทางในการ ศึกษาเรียนรู้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ นอกจากการเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะมี คลิปวิดีโอนะครับ แบบนี้ให้พวกเราเนี่ยได้ เรียนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอาจจะทบทวนก็ได้นะครับ โอเค สำหรับในคาบเรียนที่1นี้นะครับ เราก็จะมาดูกันในเรื่องแรกก็คือโครงสร้างทางสังคมนะครับ ก็อาจจะพูดถึงความหมายของสังคมก่อนนะว่าสังคมคืออะไรนะครับ พอเราพูดถึงความหมายของสังคมปุ๊บเนี่ยก็มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เรารู้จักกันนะครับ คนนี้เนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักเนาะถือว่ามีอายุมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ก็เป็นสมัยที่ยังไม่มีกล้องถ่ายรูป ดังนั้นก็เลยยังไม่มีรูปถ่ายนะครับ ก็มีการปั้นรูปปั้นเสมือนจริงขึ้นมานะครับ คนคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอริสโตเติล คิดว่าหลายคนน่าจะอ๋อและน่าจะคุ้นชื่อเคยได้ยินนะครับ อริสโตเติลเนี่ยเป็นนักปรัชญาหรือว่านักคิดนักวิชาการสมัยก่อนเลย เราเรียกว่าสมัยกรีกโบราณนะครับ นานมากๆ300 กว่าปีสังเกตนะครับ ปีที่เขาอยู่เนี่ยนะครับ384 ถึง 322 BC นะครับ BC BC คืออะไรอ่ะ เราเรียนประวัติศาสตร์ไปแล้วยังพอคุ้นเคยไหมเอ่ย BC นะครับ BC ย่อมาจาก before Christ นะครับ Christ ก็คือพระเยซูนั่นแหละนะครับ ดังนั้น BC ก็คือเป็นปีก่อนที่พระเยซูเนี่ยจะประสูติขึ้นมา หรือเราเรียกอย่างว่า ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ สังเกตว่านานมากนะครับ อริสโตเติลเนี่ยถูก ยกย่องให้เป็นบิดาแห่งรัฐศาสตร์ของโลกเรานะครับ เขามีคำพูดหนึ่งที่ค่อนข้างมีพลัง แล้วก็เป็นประโยคที่นักวิชาการหลายๆคนเอาในปัจจุบันเนี่ยชอบยกมาเริ่มต้นในการเรียนการสอนในเรื่องของสังคมวิทยานะครับ ก็คือคำว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ เพราะว่าตอนแรกก็อาจจะพูดแบบไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดแล้วแต่คนอื่นคิดไม่ถึงว่าเอ้ยมันคืออะไรนะแต่ว่าพอมาในยุคหลังๆเนี่ยนักวิชาการยุคหลังๆก็มีการพิสูจน์วิจัยนู่นนี่นั่น มันก็เป็นไปตามที่อริสโตเติลบอกไว้ทุกอย่างเลยในประโยคสั้นๆว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ เพราะอะไรล่ะมาดูเหตุผลนิดหนึ่ง เพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันดังนั้นก็เลยต้องเป็นสัตว์สังคมเนาะเพื่ออะไรทำไมอยู่แยกได้ไหมไม่อยู่รวมได้ไหมนะครับอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยก็หนึ่งเลยเพื่อการอยู่รอดนะดังนั้นถ้าอยู่คนเดียวอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับและ2เพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานนะครับถ้าอยู่คนเดียวอาจจะไม่สามารถตอบสนองได้นะครับดังนั้น มนุษย์ก็เลยต้องอยู่รวมกันและจึงทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนั่นเองนะครับ และสัตว์สังคมคืออะไรอ่ะ สงสัยไหม ลองคิดซิสัตว์สังคมคืออะไรนะครับ ในหน้าถัดมานะครับก็ จะให้เราลองตั้งคำถามแล้วลองตอบกับตัวเองซิครับว่าสัตว์สังคมในความหมายพวกเรามันคืออะไร ต้องเป็นแบบไหนมันถึงจะเรียกว่าสัตว์สังคม โอเคลองคิดรับตอบตัวเองซิสัตว์สังคมคืออะไร เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมแน่แหละนะครับแต่ในโลกเรามีสัตว์มากมายสิ่งมีชีวิตหลากหลายเนาะนะครับดังนั้นเนี่ย อะไรบ้างที่เป็นสัตว์สังคม แล้วสัตว์สังคมคืออะไรล่ะ นะครับ โอเค น่าจะตอบกันได้เนาะตอบตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูคำตอบว่าเหมือนกับที่เราคิดไหมนะครับ ในวิชาของทางสังคมวิทยาเนี่ยนะครับได้แบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็มีสัตว์โลกกับสัตว์สังคมนั่นเองนะครับไปดูสัตว์โลกก่อนนะครับสัตว์โลกเนี่ยเนาะ concept ของสัตว์โลกก็คืออยู่ลำพังได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นกลุ่มนะครับเช่นอะไรเช่นในสวนสัตว์เราเห็นจระเข้อยู่คนเดียวอะไรเนี่ยแรดแมวหมาอะไรเนี่ยอยู่คนเดียวได้อยู่ตามลำพังได้เอาตัวรอดได้นะครับ ทีนี้ พอน่าจะเดาคำตอบของสัตว์สังคมได้แล้วแหละนะครับ สัตว์สังคมก็คือสัตว์ที่ต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะต้องอยู่พึ่งพาอาศัยกันเนาะอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเราจึงเรียกว่าสัตว์สังคมนะครับ มนุษย์เราก็จะอยู่มาทางของสัตว์สังคมนี่แหละนะครับต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ เช่นอะไรเช่นผึ้งผึ้งก็จะอยู่เป็นฝูงเนาะช้างอะไรเนี่ยหรือว่ามดอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมนะครับเวลาจะไปไหนมาไหนมดก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรสายเขาเนี่ยส่งสัญญาณหากันเนาะนะครับเป็นสัตว์สังคม ทีนี้ต่อมานะครับ เราบอกไปแล้วว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมแล้วสัตว์สังคมก็มีสัตว์แบบอื่นเหมือนกันเช่นผึ้งช้างมดอะไรเนี่ยเนาะแต่มนุษย์เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นสัตว์สังคมที่แตกต่างจากสัตว์สังคมอื่นนะครับสามรูปนี้เลยคือลักษณะพิเศษของมนุษย์นะครับ รูปแรกเห็นรูปปุ๊บน่าจะเดาออกแน่นอนว่ามันคืออะไรเนาะมันคือสมองนั่นเองนะครับ สมองเนี่ยเนาะนักวิชาการสมัยก่อนคิดแบบง่ายๆเลยสมองยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งฉลาดนะครับแต่ในสมัยต่อมาเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกันอ้าวแล้วช้างตัวใหญ่กว่าเราล่ะ ช้างสมองใหญ่กว่าเรานะทำไมช้างถึงแบบว่าฉลาดน้อยกว่ามนุษย์ล่ะ คำถามนี้มันก็เลยทำให้เกิดการหาคำตอบนะมีการวิจัยต่อมาสุดท้ายจึงได้บทสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนและถูกต้องเนาะก็คือน้ำหนักของสมองก็ยังมีผลอยู่นะแต่ว่ามันจะต้องมีอีกปัจจัยหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องก็คือน้ำหนักตัว นะครับสรุปแล้วเนี่ยในปัจจุบันนะครับสัตว์ต่างๆที่มีน้ำหนักสมองต่อน้ำหนักตัวเนี่ยมากกว่าสัตว์อื่นเนี่ยก็จะทำให้สัตว์อันนั้นน่ะมีปัญญามากกว่าสัตว์อื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตอบข้อสงสัยว่าเอาทำไมช้างตัวใหญ่แต่ทำไมช้างฉลาดน้อยกว่าเราอะไรเนี่ยนะครับ ลักษณะพิเศษประการที่2ของมนุษย์นะครับก็คือมนุษย์เนี่ยสร้างและใช้สัญลักษณ์ต่างๆได้ดีนะครับเช่นภาษาท่าทางกริยาหรือการทำเครื่องหมายอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ อย่างในภาพตรงกลางเนี่ยก็เป็นแบบสมัยก่อนเลยนะครับก็ บางชนเผ่าเนี่ยนะก็จะมีวิธีการในการแบบสร้างสัญลักษณ์ส่งสัญญาณหากันในระยะไกลด้วยการแบบว่าเอาผ้าหรือใบไม้เนี่ยนะครับมาตกแต่งให้ควันเนี่ยเกิดเป็นรูปร่างต่างๆเนาะเพื่อเป็นการส่งสัญญาณกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ สุดท้ายเลยลักษณะสุดท้ายที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์สังคมอื่นก็คือวัฒนธรรม นะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้นะแตกต่างจากสัตว์อื่นๆนะครับโอเค ทีนี้รู้แล้วว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมและสัตว์สังคมคืออะไรเนาะนะครับทีนี้ต่อไปไปดูกันว่าแล้วสังคมล่ะคืออะไรสังคมที่เราชอบพูดถึงมันคืออะไร ความหมายของสังคมนะครับสังคม สั้นๆง่ายๆเลยสังคมคือกลุ่มคนอย่างน้อย2คนขึ้นไปนะครับที่มีความสัมพันธ์กัน อันนี้คือสั้นๆง่ายๆเลยนะ นี่นะครับสังคมคือคน2คนขึ้นไปที่มามีความสัมพันธ์กันจะ3คน4คนก็ได้นะแต่ว่ามามีความสัมพันธ์กันเราเรียกว่าสังคมนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็ขอขยายนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งความสัมพันธ์ทางตรงและความสัมพันธ์ทางอ้อมนะครับ ความสัมพันธ์ทางตรงเช่นเดินไปปุ๊บพูดจากันครูสอนพวกเราครูพูดกับพวกเราอยู่อะไรเนี่ยหรือว่าเพื่อนเราทำงานร่วมกันทำงานกลุ่มหรือเราหิวเรียนไปปุ๊บตอนเที่ยงหิวเดินออกไปซื้อของเนี่ยถือว่าเป็นความสัมพันธ์ทางตรงนะครับติดต่อกันโดยตรงเลยนะครับ อีกอันหนึ่งความสัมพันธ์ทางอ้อมเนาะสมมติเราเดินไปปุ๊บจะไปซื้อของเราเดินผ่านใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จักแต่ว่าคนคนนี้มันอาจจะเป็นคนจังหวัดเดียวกับเราหรือว่าเป็นคนประเทศเดียวกันหรืออาจจะเป็นมนุษย์เหมือนกันอะไรเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ทางอ้อมใช่ไหมนะครับ หรืออีกอันนึงเช่นไปซื้อของนะครับที่เซเว่นหรือที่ไหนก็ได้ นะครับ สิ่งที่เราซื้อมาแล้วเอามาใช้เนี่ยเนาะมันก็ถูกผลิตมาโดยใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่าพอเราไปซื้อมาเราได้ใช้ปุ๊บมันก็เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กันแบบห่างๆเราเรียกว่าทางอ้อมนะครับ โอเคนี่คือความหมายของสังคมนะมี2คนขึ้นไปและก็มามีความสัมพันธ์กันนะครับ ต่อไปการอยู่ร่วมกันเนาะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์จำเป็นต้องอยู่รวมกันเป็นสังคมนะครับซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างแบบชัดๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ3เหตุผลด้วยกันที่ทำให้มนุษย์เนี่ยจำเป็นต้องมาอยู่รวมกันนะครับ มาดูเหตุผลแรก มนุษย์มีเวลาในการเป็นทารกยาวนานและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระยะเริ่มต้นของชีวิตนะครับ <coughs> อันนี้ครูขออนุญาตยกตัวอย่างพวกเราแล้วกัน เราม.6 แล้วเนาะนะก็น่าจะอายุประมาณ17หรือ18ปีนะครับ ในที่นี้ทุกคนเนี่ยมีใครบ้างที่สามารถทำงานหารายได้เลี้ยงตัวเองโดยไม่ต้องขอเงินพ่อแม่แล้วบ้าง มีไหมเอ่ย ครูเชื่อว่าน่าจะมีเนาะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะ นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังอยู่กับพ่อแม่อยู่เนาะแล้วพ่อแม่ก็เป็นคน หาเงินให้พวกเราใช้ในตอนนี้นะครับก็รอจนกว่าเราจะเรียนจบและทำงานหาเงินเองได้เราถึงจะเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเนี่ยสังเกตสิประมาณ10กว่าปีที่เราอยู่มาเนี่ย17-18 ปีเนี่ยเรายังต้องอยู่กับพ่อแม่อยู่เลยเรายังต้องอาศัยพ่อแม่ในหลายๆสิ่งหลายๆเรื่องอยู่เลยเนาะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่รวมกันเป็นสังคมนะครับ สังเกตไปดูสัตว์บางชนิดเนี่ยบางทีพวกสัตว์ป่าที่คลอดลูกออกมาเสือม้าอะไรเนี่ยเขาใช้เวลาไม่นานที่อยู่กับพ่อแม่สุดท้ายเขาก็ต้อง พึ่งพาตัวเองให้ได้เนี่ยเกิดมาปุ๊บก็ต้องแบบว่าเดินให้ได้เลยแบบช้างหรือม้าอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องฝึกในการหาอาหารอะไรพวกเนี้ยใช้เวลาเพียงไม่นานก็ต้องทำให้ได้ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้แต่มนุษย์เราเนี่ย10 กว่าปีเรายังอยู่กับพ่อแม่อยู่อะไรเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลหนึ่ง สองมนุษย์มีความสามารถทางสมองก็คือมนุษย์ฉลาดนั่นแหละนะครับฉลาดกว่าสัตว์อื่นนะครับ และความฉลาดตรงนี้เนี่ยมนุษย์ก็เลยสามารถสร้างสิ่งต่างๆหรือว่าคิดค้นวิธีการต่างๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวมนุษย์เองได้นะครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ บางสิ่งบางอย่างคิดออกแต่ว่ามันไม่สามารถ สร้างได้ด้วยตัวคนเดียวได้มันจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากคนอื่นนะครับเช่นอะไรสตีฟ จ็อบส์ หลายคนน่าจะเคยเห็น iPhone บางคนอาจจะใช้อยู่นะครับสตีฟ จ็อบส์คิด iPhone ขึ้นมานะแต่ว่าสตีฟ จ็อบส์อาจจะไม่มีกำลังความสามารถพอที่จะ สร้าง iPhone ให้คนทั้งโลกใช้ได้เนาะสตีฟ จ็อบส์ก็ต้องไปเปิดโรงงานจ้างคนมาประกอบเครื่องนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยมีสมองคิดนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันทำคนเดียวไม่ได้นะครับมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากคนอื่นด้วยนะครับ ข้อ3วัฒนธรรมนะครับมนุษย์สร้างวัฒนธรรมได้แล้วก็ส่งผ่านวัฒนธรรมไปให้กับคนรุ่นหลังๆได้นะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่สัตว์สังคมอื่นไม่มีก็คือวัฒนธรรมนะครับมนุษย์เราสร้างเนาะในสมมติภาคเหนือก็มีวัฒนธรรมแบบนึงภาคอีสานมีแบบนึงภาคกลางมีแบบนึงแต่ละภูมิภาคก็สร้างวัฒนธรรมของตัวเองเป็นท้องถิ่นของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ส่งผ่านไปเรื่อยๆให้แบบลูกหลานเหลนโหลนไปใช้ต่างๆนานานะครับดังนั้นในโลกเรามีวัฒนธรรมเกิดขึ้นมากมายทุกประเทศทุกพื้นที่นะครับก็จะมีวัฒนธรรมหลายอย่างที่มีการสืบทอดต่อๆกันมาจนปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่เนาะเอาง่ายๆเลยเนี่ยกำลังพูดอยู่ภาษาก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่งแล้วที่เราสืบทอดต่อกันมานะครับแต่ในบางครั้งมันก็จะมีวัฒนธรรมบางอันที่ไม่ได้รับการสืบทอด อย่างภาษาของบางเผ่าที่เราอาจจะไม่รู้จักแล้วอาจจะไม่มีการพูดหรือว่าใช้แล้วมันก็ทำให้ถูกลืมเลือนหายไปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของวัฒนธรรมที่ไม่ได้มีการตกทอดถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังนะครับ ต่อมาองค์ประกอบของสังคมเนอะนะครับแล้วมีอะไรบ้างล่ะอันแรกแน่ๆล่ะต้องมีมนุษย์แน่ๆนะครับองค์ประกอบทางสังคมของสังคมเนี่ยมีทั้งหมด5อันด้วยกันมีแค่5อันเองนะเนาะอันนี้เราน่าจะจำได้นะครับข้อแรกคือประชากรหรือคนนะต้องมี2คนขึ้นไปนะครับ ต่อมาคนต้องมีความสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ต่อมาคนต้องอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่มีอาณาเขตชัดเจนก็จะเป็นองค์ประกอบของสังคม ต่อมาพอคนมาอยู่รวมกันเนาะก็จำเป็นที่จะต้องมีอะไรสักอย่างมาคอยกำหนดสิทธิหน้าที่หรือมาคอยควบคุมการความประพฤติของคนในสังคมต่างๆสังคมจะได้ไม่วุ่นวายเนาะเราเรียกว่าการจัดระเบียบนะครับการจัดระเบียบทางสังคมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในครั้งต่อๆไป สุดท้ายวัฒนธรรมเนาะในแต่ละสังคมก็จะมีวัฒนธรรมเฉพาะของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบในแต่ละสังคมจะมี5องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ intro ตะกี้คือ intro เลยนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมสังคมคืออะไรประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับต่อมาเราจะไปดูกันว่าโครงสร้างทางสังคมซึ่งเป็นชื่อเรื่องของคาบเรียนในวันนี้เลยนะครับมันคืออะไรนะครับ โครงสร้างทางสังคมหรือว่า social infrastructure นะครับความหมายกว้างมากเนาะถ้าเราไปเสิร์ช Google เราอาจจะเจอความหมายของคำว่าโครงสร้างทางสังคมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครูก็เลยเอาแบบที่เข้าใจง่ายๆสั้นๆมานำเสนอพวกเรานะครับก็คือหมายความว่าส่วนต่างๆที่ประกอบกันเป็นระบบความสัมพันธ์ของสังคมมนุษย์ ทุกอย่างเลยที่มันมารวมกันมันมาประกอบกันเนาะเป็นความสัมพันธ์ในสังคมมนุษย์ก็คือสังคมพวกเรานี่แหละนะครับ อาจจะยังไม่เก็ตยกตัวอย่างด้วยเช่นกลุ่มสังคมคืออะไรเดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะบอกนะครับเช่นสถาบันทางสังคมคืออะไร เดี๋ยว คาบถัดไปเราจะไปดูกันนะแต่ว่าหลายคนน่าจะคุ้นๆกับคำนี้สถาบันทางสังคมนะเช่นอะไรสถาบันครอบครัวเป็นต้นแบบเนี้ยนะครับ ต่อไปเช่นการจัดระเบียบทางสังคมก็มีพวกกฎหมายจารีตอะไรพวกเนี้ยเป็นหลักนะเดี๋ยวในคาบต่อๆไปก็จะไปดูกันนะครับเช่นอะไรเช่นการขัดเกลาทางสังคม นะครับคืออะไรการขัดเกลาเดี๋ยวจะมีการพูดถึงในคาบต่อๆไปนะครับ ไอ้พวกเนี้ยถือว่าเป็นส่วนประกอบต่างๆทั้งหมดเลยที่มาประกอบเข้าด้วยกันจนกลายเป็นความสัมพันธ์ของสังคมมนุษย์เราเรียกว่าโครงสร้างทางสังคม โอเคพอจะเก็ตไหม ถ้าไม่เก็ตมีความหมายสั้นๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โครงสร้างทางสังคมคือระบบความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆในสังคมนะครับ ระบบความสัมพันธ์นะนะครับอยากให้เรามองเป็นภาพนี้ใยแมงมุมนะครับ สมมติมีใยแมงมุมใยหนึ่งแบบเยอะแยะเลยมากมายปุ๊บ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 ในใยแมงมุมก็จะมีกลุ่มสังคมมีสถาบันทางสังคมมีการจัดระเบียบทางสังคมแล้วก็มีการขัดเกลาทางสังคม ใยแมงมุมอันเนี้ยเราเรียกทั้งใยเนี่ยเรียกว่าโครงสร้างทางสังคม นึกภาพตามนะ ทีนี้ไอ้ใยแมงมุมที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือโครงสร้างทางสังคมของประเทศไทย พอเรามองไปทางหนึ่งปุ๊บเราไปเห็นใยแมงมุมอีกอันหนึ่งแต่เป็นใยแมงมุมของประเทศจีน มันก็จะมีพวกกลุ่มสถาบันการจัดระเบียบเหมือนของไทยเลยแต่รายละเอียดปลีกย่อยข้างในมันจะต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าจะต่างกันยังไงอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างทางสังคมของจีนนะครับหรือมองมาอีกทางหนึ่งเราเจออีกใยหนึ่งเป็นใยของอเมริกา มันก็จะมีส่วนประกอบต่างๆเหมือนของเราเลยแต่รายละเอียดปลีกย่อยต่างกันอันนี้จะเป็นโครงสร้างทางสังคมของอเมริกานะครับนึกภาพน่าจะออกแล้วนะโครงสร้างทางสังคมคือมันจะใหญ่มากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะไปดูทีละองค์ประกอบที่อยู่ในโครงสร้างทางสังคมกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปดูอันแรกก่อนกลุ่มสังคม กลุ่มสังคมนะครับคืออะไรนะครับกลุ่มสังคมเนาะก็คือกลุ่มคน2คนขึ้นไปเลยนะครับมาอยู่รวมกันมีความสนใจเหมือนกันเป้าหมายเดียวกันความรู้สึก คล้ายๆกันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยกลุ่มสังคมต้องมีการติดต่อสัมพันธ์อันนี้สำคัญมากนะ เป็น2คนขึ้นไปที่ต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กันทำไมอ่ะ ถ้าไม่สัมพันธ์กันเราจะไม่ใช่กลุ่มสังคมจะเป็นแค่กลุ่มคนธรรมดาคนเดินผ่านอะไรพวกเนี้ยนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างนิดนึงกลุ่มสังคมเช่นอะไรนะครับ เช่นผู้ชายหลายคนน่าจะดูบอลเนาะดูฟุตบอลนะครับ แต่ละคนจะมีทีมที่ชอบ1ทีม แมนยูเชลซีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์แมนซิตี้อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วคนที่ชื่นชอบสโมสรฟุตบอลอันเดียวกันก็จะมาคุยในเรื่องฟุตบอลเหมือนๆกันได้สนุกสนานเพราะว่าเราชอบเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าไม่ชอบทีมเดียวกันแต่ว่าชอบฟุตบอลเหมือนกันมันก็ยังพอคุยกันสนุกสนานรู้เรื่องอยู่อันนี้คือกลุ่มสังคมเนาะเพราะว่ามีการพูดคุยกัน การพูดคุยเนี่ยก็เป็นการติดต่อสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ หรือมาทางฝั่งผู้หญิงผู้หญิงอาจจะไม่ดูบอลผู้หญิงอาจจะดูซีรีส์เกาหลีหรือศิลปินเกาหลีก็จะมีด้อมใช่ไหมเขาเรียกว่าด้อมเนอะด้อมต่างๆในการชอบศิลปินคนนู้นคนนี้นะเนี่ยนะครับก็จะเป็นความสนใจคล้ายกันหรือดูซีรีส์เรื่องเดียวกันก็จะความสนใจคล้ายกันก็จะมาพูดคุยในเรื่องเดียวกันได้ถูกคออะไรเนี่ยเป็นการติดต่อสัมพันธ์กันอันนี้คือกลุ่มสังคมเนาะนะครับ กลุ่มสังคมก็จะแบ่งได้อีก2ประเภทเหมือนกันเนาะนะครับคือกลุ่มปฐมภูมิกับกลุ่มทุติยภูมินะครับ กลุ่มปฐมภูมิก่อนปฐมแปลว่าแบบขั้นแรกอะไรแบบนี้นะครับกลุ่มปฐมภูมิก็คือกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกันหนาแน่นนะเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเป็นทางการพูดกันแบบธรรมดาธรรมดาได้เช่นครอบครัวเพื่อนสนิทอะไรเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มปฐมภูมินะครับ ต่อมากลุ่มทุติยภูมิเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยมีความสัมพันธ์กันแบบว่าตามบทบาทหน้าที่อะไรเนี่ยนะครับเช่นสังคมการทำงานมีลักษณะเป็นทางการอะไรพวกเนี้ยนะเช่นที่ทำงานของเราอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะต้องแบบว่าพูดคุยกันตามบทบาทหน้าที่อะไรเนี่ยก็ว่าไปหัวหน้าลูกน้องอะไรเนี่ยนะครับอันนี้คือกลุ่มสังคมเนาะนะมี2กลุ่มนะครับกลุ่มปฐมภูมิกับกลุ่มทุติยภูมินะครับ เนื้อหามีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะมี Q&A นิดนึงนะครับทบทวนเรื่องตะกี้เลยกลุ่มสังคมนะครับมีช้อยให้พวกเราเนี่ยดู4ช้อยด้วยกันและให้พวกเราบอกหน่อยว่า ช้อยข้อไหนบ้างที่ถือว่าเป็นกลุ่มสังคมนะครับตอบในใจนะแล้วเดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน ข้อแรกคนที่ไปชมภาพยนตร์ในโรงหนัง ข้อ2คนที่เดินเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ข้อ3คนที่ไปนั่งทานอาหารที่ตลาดเปิดท้าย และข้อ4คนที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ โอเคครูให้เวลา1นาทีลองวิเคราะห์หน่อยซิว่าข้อใดบ้างที่เป็นกลุ่มสังคมนะครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับเวลาและวารีไม่เคยรอใครนะครับถือว่าหมดเวลาแล้วกันนะครับ ใครที่คิดว่าข้อไหนบ้างที่เป็นกลุ่มสังคมนะครับมาเฉลยกันเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คำตอบเนี่ยนะครับข้อนี้คือ ไม่ยากนะถ้าเราจำ concept ของกลุ่มสังคมตะกี้ได้ดูข้อนี้ปุ๊บตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้นะครับกลุ่มสังคมก็คือ ไม่มีเลยทั้ง4ข้อ นะครับเพราะอะไรเพราะทั้ง4ข้อสังเกตว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหม มันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับคนไปชมภาพยนตร์เราไปปุ๊บ มันมีหลายที่นั่งก็จริงแต่เราไปคนเดียวอ่ะมันไม่ได้รู้จักใคร ข้อ2เราไปเดินซื้อของในร้านอะไรก็ได้สักร้านหนึ่งเราก็ไปคนเดียวเราก็ไม่ได้รู้จักใครไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใครถูกไหม ข้อ3ไปนั่งทานอาหารก็ไปนั่งทานคนเดียวยิ่งโควิดตอนนี้ต้องนั่งโต๊ะละคนใช่ไหมก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไร ข้อ4เดินทางด้วยรถสาธารณะก็เดินทางคนเดียวไม่ได้สัมพันธ์กับใครดังนั้นทั้ง4ข้อนี้เนี่ยไม่มีข้อไหนเป็นกลุ่มสังคมเลยนะทุกข้อเป็นแค่กลุ่มคนนะครับโอเค อ่ะสำหรับ วันนี้คาบนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งอันนะครับเพราะว่าเวลาเรียนยังมีเหลืออยู่เนาะก็เวลาที่เหลือก็ให้พวกเราเนี่ยนะครับนั่งเขียนคำตอบของ คำถามนี้ละกันนะครับ จากคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โรคโควิดระบาดอยู่เนี่ยนะครับทำให้พวกเราต้องอยู่บ้านตลอดเวลาเลยเราออกไปไหนไม่ได้เลยพบปะคนอื่นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ย นักเรียนคิดว่าพวกเรายังถือว่าเป็นสัตว์สังคมอยู่หรือเปล่าเพราะอะไรจงอธิบายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนซึ่งถือว่าเป็นคะแนนเก็บด้วยละกันนะครับของในแต่ละคาบเรียนก็จะมีแบบว่าคำถามง่ายๆสั้นๆเพื่อมาให้พวกเราได้ทบทวนเนื้อหาความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคำตอบเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยเข้าไปเขียนคำตอบใน Google Classroom เอานะครับเดี๋ยวครูจะสร้างตรงช่องทางในการตอบคำถามของกิจกรรม 01 อันนี้ไว้ให้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวอาจจะปิดคลิปก่อนหมดเวลาเนอะเพราะว่าเวลาที่เหลือเราก็ไปทำตอบคำถามข้อนี้นะครับก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับก็ มีบุคคลหนึ่งเอามาฝากนะครับตอนต้นเราพูดถึงว่าวิชานี้คือสังคมวิทยาเนอะนะครับก็มารู้จักมักจีกับ รูปร่างหน้าตาของปิดาเขาหน่อยนะครับปิดาแห่งสังคมวิทยานะครับชื่อว่าออกุสกองนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับก็เลยอ่านว่ากองนะครับ ในฐานะที่เขาเป็นนักสังคมวิทยาเนี่ยนะครับนักสังคมวิทยาส่วนใหญ่เนี่ยเขามีความเชื่อนะครับว่ามนุษย์เนี่ยต่างมีความสัมพันธ์กับผู้คนในทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวเศรษฐกิจการเมืองการศึกษาศาสนาหรืออื่นๆนะครับดังนั้นเนี่ยนักสังคมวิทยาหน้าที่ของเขาคือทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ของคนในสังคมนะครับ แล้วมันมีหลายด้านมากๆเนี่ยนะครับนักสังคมวิทยาจึงจำเป็นที่จะต้องจำแนกกลุ่มความสัมพันธ์ออกเป็นสถาบันทางสังคมต่างๆเพื่อให้สามารถมองภาพของสังคมในแต่ละส่วนได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องแบ่งประเภทของสถาบันทางสังคมและสถาบันทางสังคมคืออะไรเดี๋ยวคาบหน้าเรามาดูกันนะครับ โอเคสำหรับคาบนี้นะครับก็จากกันไปประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปตอบคำถามนะกิจกรรมท้ายบทเรียน 01 ด้วยนะใน Google Classroom นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คาบหน้านะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ